สวัสดีครับ วันนี้จะมาพาชมนะครับ รถ Cab 4 L 1.9 Auto นะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นพาชมเป็นเกียร์ออโต้เมื่อก่อนเราไม่มีปัจจุบันเรามีให้เลือกนะครับสำหรับลูกค้าที่ขับเกียร์ธรรมดาไม่ได้นะครับ ใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับ มาดูครับ รถเป็นเดิมๆก็คือจะเป็นไฟหน้า LED มีไฟ Daylight นะครับ ไฟเลี้ยวในโคมเดียวกันนะครับ ตัดหมอกมีให้พร้อมนะครับ ตัวนี้ครับ กระจังหน้า T Dimension นะครับ โลโก้จะเป็นโครเมียมนะครับ แบบนี้เลยนะครับ รถตัวนี้เป็นรถตัวเตี้ยนะครับ ล้อจะ 16 นะครับ พร้อมยาง Bridgestone นะครับ ตัวนี้ครับเนี่ยแบบใบพัดนะครับน็อตล้อ 6 ตัว แก้มจะเขียนคำว่า Cab 4นะครับ แล้วก็เสาอากาศจะอยู่ด้านบนนะครับ กระจกด้านหน้าบานใหญ่นะครับ กระจกด้านข้างเป็น two-tone นะครับ มีไฟเลี้ยวให้นะครับ ตัวนี้ครับดีไซน์สวยงามแบบนี้นะ มือ L ก็สีเดียวกับตัวรถนะครับ มาดูในรถนะครับ ตัวนี้ก็จะมีพร้อม central lock กระจกไฟฟ้านะครับ ภายในรถก็ดีไซน์แบบมิอุระดีไซน์นะครับ เนี่ยครับ จุดเด่นจะเป็นจอสัมผัส 8 นิ้วนะครับ รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับเนี่ยครับ เป็นเกียร์ออโต้ 6 สปีด แล้วก็เบรกมือตรงกลางนะครับ มาชมเบาะนะครับ เป็นเบาะสีดำนะครับ ตัวนี้ครับ เบาะผ้านะครับ คุณลูกค้านี่สามารถจะเปลี่ยนเป็นเบาะหนังได้นะครับ แล้วแต่การคุยกันได้ครับ สั่งได้นะครับ มาดูตอน 2 นะครับ นี้แผงข้างนี่ครับ ดีไซน์พร้อมแบบนี้เลย ภายในเป็นโทนดำนะครับ คอนโซลกลางก็จะมีช่องเสียบ USB-C นะครับ แล้วก็จะมีช่องเก็บของนะครับ กว้างนะครับ ตัวนี้ครับ ฝาถังน้ำมันอยู่ด้านซ้ายนะครับของตัวรถนะครับ แล้วก็ ชุดไฟท้ายดีไซน์สวยๆครับ LED นะครับกันชนท้ายนะครับ two-tone นะครับ ตัวนี้ก็ถอดได้สามารถเอาไปแต่งซิ่งได้โหลดซิ่งได้นะครับ แล้วก็มือจับนะครับ สีเดียวกับตัวรถพร้อมกล้องหลังแบบ built-in นะครับ ตัวนี้ครับ นี่ครับ มาดูด้านขวานะครับของตัวรถนะครับ ตัวนี้เป็นสีเทาแลมโบนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ล้อเนี่ยล้อเป็นแบบใบพัดนะครับ ขอบ 16 นะครับ เนี่ยครับ แล้วก็ความปลอดภัยก็จะมีเพิ่มนะครับ ไฟเบรกดวงที่ 3 มีไล่ฝ้าหลังนะครับ มีให้พร้อมแบบนี้เลยนะครับเนี่ยครับสีเงาวับเลยนะครับ แล้วก็ผู้ขับขี่นะครับ แผงข้างจะเป็นนี่ครับเป็นผ้านะครับ พร้อม central lock กระจกไฟฟ้า ปุ่มปรับกระจกบานข้างนะครับ เบาะผู้ขับขี่เนี่ยปรับเลื่อนได้นะครับ ตัวนี้ครับ แล้วก็พวงมาลัย power นะครับ ดีไซน์ใหม่นะครับ พร้อม multifunction ครับ พร้อม ABS Airbag คู่นะครับ แล้วก็เรือนไมล์ก็ดีไซน์ใหม่นะครับ ตัวนี้จะมีความปลอดภัยเพียบพร้อมนะครับ ตั้งแต่ auto start การลื่นไถลนะครับ มีมาพร้อมหมดเลยนะครับ ครับ ก็สำหรับท่านที่สนใจนะครับ ขับง่ายขับสบายคันนี้เลยนะครับ ก็สำหรับท่านที่สนใจ ดาวน์เริ่มต้นเพียงแค่ 5%ครับหรือติดต่อที่ Facebook สมนึก ISUZUonline YouTube สมนึก ISUZUonline เบอร์มือถือและ ID ไลน์นะครับ 0814986781 ครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมขอบคุณมากครับ